ตัวอะไรอ่ะลายลาย ใช่เสือหรือเปล่าพี่
เฮ้ย นั่นมันฤาษีนี่หว่า
เราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ใช้ทำสมาธิหน่อยได้ไหมยิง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 ลบไปยิงมันดิมึงทีมเดียวกันปะเนี่ย
เงินของพวกเราหายไปนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่ามีใครเข้ามาในนี้ไหม
เรื่องอะไรจะอยู่ให้โง่ ก็เพ่นสิวะ
ไปพี่
เนี่ยพี่ว่าจะ หาคนมาตัดหญ้าหน่อยเนี่ยรู้สึกว่าหญ้ามันเริ่มขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
เออใช่พี่
รกด้วย
มะนาวน่าจะเก็บได้แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วรออีกนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยพี่
หืม
ตรงท้ายสวนเรานั้นมันอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ตัวอะไรอ่ะลายลาย ใช่เสือหรือเปล่าพี่
เอางี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเผื่อเป็นเสือขึ้นมาน่ะกินวัวกินควายเราอะจะแย่เอานะ
ไปพี่ เดี๋ยวพี่ระวังนะ
นี่แหละ
พี่ช้าๆ
คนมาคนมาคนมา
มันทำไม อะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นมันฤาษีนี่หว่า
อ้าว เหรอ ไอเราก็นึกว่าเสือเห็นลายลาย ไปพี่ไปดูใกล้ๆ
ไปเดี๋ยวพี่ไปดูกัน
ทำมาคำทำอาบัม
ไปพี่ ท่านมาจากไหน กราบเจ้าค่ะท่านมาจากไหนคะ
เราก็เดินแสวงบุญมาเรื่อยๆยังไงเนี่ยเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ใช้ทำสมาธิหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับท่านยินดีครับ
พี่งั้นเดี๋ยวเราไปเอาอาหารดีๆมาถวายท่านดีกว่าไหม
ได้
ยิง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 ลบไปยิงมันดิมึงทีมเดียวกันปะเนี่ย โอ้ยแล้วอ่อนไม่ตามพ่อมาเล่นไป ไอ้โถ่เอ้ย เดี๋ยวมาเล่น
ไปพี่ ท่านยังทำสมาธิอยู่เลย ท่านคะเราเอาของกินของใช้ของจำเป็นมาถวายเจ้าค่ะ
คราวหลังเนี่ยไม่ต้องลำบากก็ได้นะ ปกติเนี่ยเราก็หาส้มสุกลูกไม้กินออกตามธรรมชาติอยู่แล้ว แค่นี้เนี่ยก็ถือว่ารบกวนมากแล้วนะที่ให้ใช้สถานที่นะ
อ๋อไม่รบกวนเลยครับยินดีมากๆเลยอ่ะท่านเดินทางสายเนี่ยท่านต้องกินดีๆนะครับจะได้บำรุงร่างกายครับ
งั้นเราก็ขออนุญาตรับไว้ก็แล้วกันนะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆเผื่อท่านขาดเหลืออะไรนะคะ งั้นเราสองคนขอตัวก่อนท่านจะได้มีเวลาส่วนตัวค่ะ ไปพี่
ลาแล้วครับ
20มันจะไปใช้อะไรพอวะเนี่ย ขี้งกชิบเป่งเลย กระจอกจริงเลย ขนมปัง ปิ่นโต หวังว่าจะมีของดีบ้างนะ ข้าวผัด ไก่ข้าวผัด ขนมปัง โอ้ย คิดถูกคิดผิดเนี่ยมาแถวเนี้ย ไม่เป็นไรก็ยังดี
พี่
หืม
ฝนทำท่าจะตกหนักแบบเนี้ย ท่านฤาษีเปียกแน่เลยอะ
อืม
เราไปชวนท่านมาพักที่นี่ก่อนดีไหมอะ
อืมพี่ก็คิดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่คุ้มฟ้าคุ้มฝนเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเชิญท่านละกันนะเดี๋ยวฉันอยู่ที่นี่จะทำกับข้าวรอไว้ถวายท่าน
โอเคจ้ะ ครับแคบหน่อยนะครับท่านแต่ก็คุ้มฟ้าฝนได้ดี
ปกติเนี่ยนะเราก็อยู่ตามป่าตามดอย แค่เนี้ย ก็ถือว่าดีมากสำหรับเราแล้วแหละ ขอบคุณคุณทั้งสองมากเลยนะ
อันนี้เราเตรียมของกินไว้ให้ท่านแล้วนะเจ้าคะถ้าหิวก็ตามสบายเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะต้องไปทำงานต่อเชิญท่านตามสบายเลยนะเจ้าคะ
ลาแล้วครับ
ไม่กวนแล้วค่ะ
ไปแล้ว ไม่ต้องเดาข้าวผัดหมูแน่ๆไม่กิน หาของหาของ ไม่มี เจอไม่มีอะไรเลย เฮ้ย กระเป๋าตังค์เว้ย เอาแล้ว ถ้าจะเงินเยอะหนาซะด้วย แค่200เหรอ มันน้อยจังวะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เอาไว้เติมเกม
ท่านครับ ไม่กี่วันมาเนี่ยท่านเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาแถวนี้บ้างหรือเปล่าครับ
คนแปลกหน้าเหรอ ก็ไม่เห็นนะ พวกคุณมีอะไรหรือเปล่า
คือว่าเงินของพวกเราหายไปนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่ามีใครเข้ามาในนี้ไหม
อ๋อ วันนั้นเนี่ยเราเข้าไปเดินทำสมาธิในป่า แล้วก็เห็นคนเนี่ยเดินเข้ามาคนนึง ไอเราก็คิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักของพวกคุณทั้งสองคนนะก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเราทำสมาธิอยู่
โห แย่จังเลยนะคะ เนี่ยแต่ก็ยังดีนะ ที่ทองที่เราเก็บไว้อีกที่หนึ่งเนี่ย มันยังไม่หายไป
ยังไงอ่ะก็รบกวนท่านน่ะ ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าเราสองคนน่ะทำงานไม่มีเวลามาเฝ้าข้าวของหรอก แล้วคนสมัยเนี่ยมันก็เลวจริงๆเดือดร้อนกันแบบนี้ก็ยังขโมยของกันได้
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะคอยเป็นหูเป็นตาให้ พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะสบายใจได้ มีทองด้วยเหรอ ทำไมวันนั้นเราไม่เจอวะ ไม่เป็นไร ก็หาใหม่สิ ทองอ่ะ ทอง มันมีทองอ่ะ แล้วมันเก็บไว้ไหนวะ ไม่มี <laughs> อันนี้เหรอวะ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว มันลาภลอยของเราแล้ว เรื่องอะไรจะอยู่ให้โง่ ก็เพ่นสิวะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย จะรีบไปไหนแล้วท่าน
ก็รีบไปเดินจงกรมไง
พอได้แล้วไอ้โจรชั่วใจบาป เรารู้นะว่าแกเป็นขโมย เงินที่หายไปมันก็เป็นฝีมือแก แถมยังจะมาขโมยทองอีก นี่เราสองคนอุตส่าห์ไว้ใจ เพราะเห็นว่าทำตัวเป็นคนดีเป็นผู้ทรงศีล ที่แท้ก็ไอ้โจรกระจอก หากินบนความศรัทธาของคนอื่น
เฮ้ย พูดแบบนี้มีหลักฐานหรือเปล่ามาปลักปลำกันแบบนี้ได้ยังไง
นี่ไงหลักฐาน คลิปจากกล้องวงจรปิดตอนที่แกกำลังขโมยเงินไง ภาพชัดระดับ 4K ด้วยนะ
นี่พวกแกสองคนมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
เห็นเราเป็นแค่คนทำสวนละสิ แต่คนทำสวนก็ไฮเทคได้นะ จะบอกให้นะ เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแกนั่นแหละเป็นขโมย เพราะเราเห็นในกล้องไง พี่แดง พี่ว่าใครเป็นคนขโมยเงินเราไปอะ
ถ้าไม่ใช่ไอ้ฤาษีนั่นน่ะจะเป็นใครชาวบ้านแถวเนี้ยมันก็เชื่อใจกันได้ทุกคน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดกล้องวงจรปิดดูคลิปกันดูอ่ะ นี่ไง เห็นไหม
เป็นไอ้ฤาษีนั่นจริงๆด้วยอะพี่
ไอ้นี่มันชั่วจริงๆพี่จะไปกระทืบมันเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อน ฉันว่านะเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้ เอางี้ดีกว่า ฉันว่าฉันมีแผน ฉันจะลองใจเขาดูสักหน่อย เราแค่อยากจะลองใจดูว่าถ้าบอกเรื่องทองไปแล้วแกจะขโมยอีกหรือเปล่า เพราะถ้าเอาแค่เงินเล็กน้อยแค่นั้นอะ ก็อาจจะอภัยให้แกได้ แต่แล้วแกก็ยังขโมย ทีนี้ก็ทำให้รู้แล้วว่าแกเนี่ยมันเลวจากสันดานจริงๆ
ด่าขนาดเนี้ยเรื่องอะไรจะอยู่ให้โง่วะก็เพ่นสิวะเอ้ยโถ่เอ้ยโถ่ไอ้อุ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ก็ตำรวจไง
ดูก็รู้ว่ามันปลอมอ่ะ
จริงปลอมอ่ะฉันไม่รู้หรอกฉันรู้อย่างเดียวว่าชีวิตของแกมันมีแต่ความจอมปลอม
เฮ้ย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 